ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอด follower ของใน TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ไปทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยเราได้เข้ามาที่ในเว็บไซต์ smm dot com กันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ในตัวคลิปวิดีโอก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานทำตามกันได้เลยอ่ะแล้วก็เราได้เข้ามากันแล้วที่ในตรงเว็บไซต์ในเว็บไซต์หน้าต่างตรงนี้เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตรงนี้กันไปก่อนได้เลย อ่ะและได้ทำการสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้สมัครสมาชิกผ่านบัญชี Google Gmail ของเรา หรือว่าจะเป็นการสมัครผ่านบัญชีที่เราสมัครเออสามารถสร้างขึ้นมากันนี้ได้โดยการกรอกชื่อกรอกอีเมลของเราที่เราสร้างขึ้นมา แล้วก็สมัครไปเท่านี้ง่ายจะเป็นการสมัครกันได้แล้ว หรือว่าสำหรับท่านผู้ชมคนไหน ที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดลงชื่อเข้าใช้งานตามบัญชีที่เราได้ลงชื่อใช้งานกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยเราได้เข้ามาที่ในเว็บไซต์ smm dollar dot com กันเนาะในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลย จะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามกันได้ แล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนด้านนี้ให้สำหรับเราที่จะมาทำการในส่วนต่างๆตัวด้านนี้กันไปได้ และก็ยังสามารถที่จะเออสำหรับใครที่เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพอเนาะก็สามารถที่จะเติมเงินก่อนได้เผื่อใครที่ได้เข้ามาใช้งานก็อาจจะไม่มียอดเงิน ก็กดเข้ามาที่หน้าต่างด้านนี้ที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วกดเข้ามากันได้แล้วที่คำว่าเติมเงินในหน้าต่างของการเติมเงินที่หน้าต่างด้านนี้เขาจะมีเป็นแบบนี้เลยให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเติมเงินกันได้ แล้วก็สามารถที่จะเลือกช่องทางว่าสลับในการเติมเงินกันได้ด้วยเพียงแค่ได้กดเข้าไปที่คำว่าช่องทางพอได้ขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นสามช่องทางแบบนี้ให้กับเราได้สามารถเลือกไปทำการเติมเงินกันได้ หากเราสะดวกเติมใช้ช่องทางไหนในการเติมเงินสามช่องทางนี้ ก็ให้เราเลือกกันไปในสามช่องทางนี้ก็เติมเงินกันไปเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหรือหากท่านผู้ชมคนไหนที่เกิดสนใจอยากจะเติมเงินไปเสร็จแล้วหรือว่าเติมเงินไปได้แล้วแล้วก็สนใจที่จะใช้งานกันแล้วก็ให้ลองกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างในเว็บไซต์กัน อ่ะแล้วเราได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยเราได้กดมาที่หมวดหมู่แล้วทีนี้เราต้องการจะทำการก็คือบริการเพิ่มยอดผู้ติดตามใน TikTok ก็ได้อยู่ตรงนี้ให้เราได้กดกันไป อ่ะแล้วพอเราได้เลือกกันไปได้แล้วที่หมวดหมู่แบบนี้ทีนี้เราก็เลือกบริการ บริการก็ได้มีประโยชน์นี้เราก็จะขอเลือกเป็นอะไรนี้เลยก็แล้วกันก็ให้เราเลือกกันไป อ่ะแล้วพอเราได้เลือกกันไปได้แล้วทั้งหมดหมู่แล้วก็บริการทีนี้ให้เราได้กดกลับมาที่ในตรงโปรไฟล์ TikTok เราเพื่อทำการเข้าลิงก์ อ่ะแล้วเดี๋ยวที่โปรไฟล์ TikTok มากันมาแล้วก็ให้เอาลิงก์มาวาง แล้วพอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการจะทำการเพิ่มไปได้เลย แล้วก็ได้ใส่จำนวนลิงก์แล้วก็จำนวนได้แบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดส่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ อ่าแล้วได้กดส่งซื้อกันไปแล้วในขั้นส่งซื้อของเราเขาจะมีระบบจะมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้แบบนี้เลยและแถมในขั้นส่งซื้อยังสามารถที่จะเช็คดูออเดอร์กันได้ด้วยเพียงแค่ได้กดทำให้ตรงนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อเผื่อใครได้ใช้งานกันไปแล้วหรือว่าได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะเช็คดูยอดกันก่อนว่ายอดเข้ามาเพิ่มหรือยังหรือว่าเป็นยังไงกันบ้างเราก็ลองสามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงนี้กันได้เนาะแล้วเขาจะมีหน้าต่างในการแจ้งบอกสถานะออเดอร์ให้กับเราได้ดูกันได้แบบนี้เลยอย่างออเดอร์ที่ได้ทำการไปเมื่อกี้เป็นการแจ้งบอกมาว่าเนาะว่าเราดำเนินการอยู่แล้วเขาเราตามในการแจ้งบอกไปก่อนเดี๋ยวจะกู้ไม่มีใจร้อน เดี๋ยวท่านผู้ชมคนไหนที่ได้ทำการสั่งไปกันไปหรือว่าได้ทำการกันไปแล้วเนาะแล้วกำลังใช้งานกันอยู่เกิดมีปัญหาในขัดข้องหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างด้านนี้ไปได้ที่ห้องตั๋ว อ่ะที่ได้กดเข้าไปกันเลยที่หน้าต่างตรงนี้แล้วก็จะเป็นหน้าต่างที่เราได้สามารถที่จะแจ้งหรือติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้เผื่อเราเกิดปัญหาในการใช้งานเนาะที่ได้กดเข้ามากันเลยที่ส่วนของตัวตรงด้านนี้แล้วทีนี้เราก็มาพิมพ์หัวข้อ และก็ข้อความในตรงด้านนี้กันไปเวลาได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วทั้งสองอย่างนี้ทีนี้เรากดส่งตัวตอนนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินก็ได้แบบง่ายกันได้แล้วหากท่านผู้ชมคนไหนสนใจอยากที่จะลองแอบเออติดต่อ สอบถามปัญหาแอดมินเนาะหากว่าเกิดปัญหาก็สามารถที่เข้ามาใช้งานตรงด้านนี้ไปได้เลยหรือว่าหากใครได้ใช้งานไปแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรขัดข้องอะไรเลยแต่ว่าได้ใช้งานไปแล้วเกิดสนใจอยากจะลองแนะนำให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขาเข้ามาใช้งานเซ็ตตามเราดูเราก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนของเราไปได้ง่ายแค่เราได้กดเข้าไปที่ตรงนี้ที่คำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะแล้วถ้าพอเราได้กดมาแล้วที่ในส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้ทีนี้เราก็จะแนะนำเพื่อนของเราไปได้ง่ายแค่ได้กดเข้ามาแล้วทีนี้ก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนแล้วก็คนรู้จักของเราเราก็เพื่อนเรารู้จักของเราเขากดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพียงแค่นี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามมาได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหากท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะลองให้เพื่อนและก็คนรู้จักเขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูก็สามารถที่จะเข้ามาที่ส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้เลยหรือว่าถ้าหากเราได้ใช้งานกันไปแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวที่จะดูยอดกันแล้วว่ายอดเขาขึ้นมาหรือยังหรือว่าเป็นยังไงกันบ้างเราก็ลองสามารถที่จะกดกลับมาดูกันได้เนาะในส่วนของเออในส่วนของโปรไฟล์เราว่ายอดผู้ติดตามขึ้นมาหรือยัง อ่ะก็คงด้วยไปที่สองเดี๋ยวเราจะลองดูหน้าจอเช็คกันดูนะว่าขึ้นมาหรือยังหรือว่าถึงไหนกันบ้างแล้ว อ่าวันนี้เลยเนาะหลังจากเราทำกันไปกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดผู้ติดตามในตัว TikTok เราเขาก็ได้กำลังแซมขึ้นมาจนใกล้จะเสร็จไปแบบนี้เลยเนาะก็เมื่อกี้มีที่สองแล้วเราสั่งซื้อกันเป็นหนึ่งร้อยตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นแปดถึงหกแล้วเนาะก็ขาดอีกไม่เท่าไหร่ก็ได้ขึ้นมาตามเจ็ดที่เราได้สั่งซื้อกันไปแล้วเนาะแล้ววิธีขั้นตอนในการทำก็ยังง่ายๆแบบนี้ด้วยเผื่อใครที่ดูกันไปแล้วเกิดสนใจเดี๋ยวเข้ามาใช้งานหรือจะเข้าไปทำตามแต่ว่าทิ้งลิงก์ไว้ใต้ไว้ให้อยู่แล้วในตัวที่วิดีโอก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานเกิดเข้าไปทำตามกันได้เลยอาพีทีขั้นตอนก็ไม่ได้ยากเผื่อใครที่อยากจะปั้มผู้ติดตามเพื่อมีฐานการติดตามที่ดีขึ้นหรืออยากจะเพิ่มความน่าเชื่อถือหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการตามได้เนาะและถ้าหากใช้งานกันไปเกิดมีปัญหาก็ยังสามารถที่จะแจ้งให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ในส่วนตัวและต่อกันไป แล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอของเราวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากด้วยหากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไปทำอะไรพลาดกันไปต้องขอไปกันด้วยหรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนดูกันแล้วก็เข้าใจและจนจบถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณกันด้วยสำหรับในการรับชมและในวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะ